You ready?
Yes, sir.
So, are you ready?
ไม่เกม Ready or Not เนี่ยมันสุดยอดมากนะครับจำลองการเป็นเหมือนสว่านบุกเข้าไปในบ้านเพื่อจับโจร
Holy, holy, holy. Oh, whoa, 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 whoa.
Are you ready?
พระเจ้าสิบเต็มสิบแต่เรายังไม่จบแค่นี้นะครับท่านผู้ฟังคุณรู้ไหมตอนนี้เกมปล่อยภาคสองมาเรียบร้อยแล้วและซึ่งตามชื่อเกมครับภาคสองเนี่ยมันก็ต้องดีกว่าสมจริงกว่าและมีลูกเล่นมากกว่าภาคแรกซึ่งผมพูดถูกครับผมก็ซื้อเกมนี้มาเรียบร้อยแล้วในราคาประมาณ เอาเป็นว่าคุณซื้อไม่ได้แล้วกันและนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์วงการเกมผมจะเป็นคนแรกที่เล่นเกมนี้และเป็นคนไทยคนแรกที่เล่นเกมนี้ด้วยพร้อมนะครับสิ่งที่คุณจะเห็นต่อไปนี้คือ Masterpiece
So, are you ready?
อย่า
Stop <laughs> Report report อึดเดี๋ยวผมชี้ประตูให้เดี๋ยวผมชี้ล้อมปุ้ง ไประวังขวา
เปิดเจอดู
อ้า ปึ๊บมึงยกมือขึ้น now ยกมือโอ้โห shit เขาจะยิงผมอะ
ได้มีคนแน่นอนเพราะว่ามีเสียงเมื่อกี้ได้เสียง
จริงเปล่า โอ้โห บ้า retry retry
อย่า เขาบอกไม่มีไม่มี
พี่มีนะ
มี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 
มีมีมีโอ้โหมันทะลุมาเลยอะพี่ผมยิงมือได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โอ๊บ โอ้ปบปบปบสามสอง ฮบ ปบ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 เออสามคนในห้อง ทำอะไรกันครับสามสอง เฮ้ย โจ
This is entry team.
โอ้ โอ้
ได้ครับรวบหมด
วิดีโอนี้ผมก็ได้เอาทหารผ่านศึกอีกคนหนึ่งมาซึ่งเขานั้นเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมากกว่าผมอีกและนั่นคือจ่าไทม์และในปัจจุบันนี้จ่าไทม์มีอายุทั้งหมดหกสิบแปดปีครบบริบูรณ์ซึ่งในความที่เขายังเดินสองขาได้อยู่ผมก็คิดว่าร่างกายเขาก็ยังจะพอโอเคสำหรับการจู่โจมในครั้งนี้เดี๋ยวผมคว้างผมเดี๋ยวผมคว้างระเบิดใส่
มีเลย
มีฟูซัน ดอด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  ยกมือขึ้นครับผม <laughs> ไม่ให้ยกหรอก
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เป็นไงไปเนี่ย
โอ้โหสามสองหนึ่ง โอ้ย <laughs> ผมจะรู้ไอ้พวกโจรเขากินซุปแกงอะไรกันโอเคเขายกมือขึ้นแล้ว
ศพศพห้ามเข้ามีเจ้าที่แรง
อู้ หน้า <laughs> ไหลเลย
เดี๋ยวเปิดให้ผมนะผมจะปาระเบิดสะบัด
ไป
เข้ามาแล้ว
ป้อมป้อมป้อม ป้อมป้อมป้อม มันตายโอ้โหพร้อมนะพี่เปิดประตูเดี๋ยวผมผมขว้าง three
มามามา
two one เอาชะพู เอว
เรียบร้อยครับ
ผมจะกดขว้างอ่ะพี่แต่มันอ่ะเมาส์แม่งไปโดนปุ่มตะโกนใส่จ่าถามไม่มีใครใช้ lockpick แล้วสมัยนี้เอาทีไปเลย โอ้โหนั่นไงสุดยอดเข้าไปเกื้องครึ่งชั่วโมงโดนยิงตายอีกเสียเวลาชิบหาย
นี่ยิงแม่งเลยไม่ได้ถามแล้วรอบนี้
อืมยิงแม่งเลยเจอใครคือยิงเลย เดี๋ยวกูยิง ไอ้ลุงหนวดเนี่ยพวกขายชาติไอ้ชั่วไอ้พวกชั่ว อาจารย์แน่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ตายอาจารย์แน่ <laughs> ปุ้ง เร็วๆยกมือโจ่เอ้ย อาจารย์แน่ อาจารย์แน่ โทษทีพี่ช่างมันยังไงมันก็ต้องขวางอาจารย์แน่ อาจารย์แน่ อาจารย์แน่
เคลียร์เคลียร์
เคลียร์เคลียร์เอาเงินมาดิ ขอบคุณครับ <laughs> อาจารย์แน่นี่คือเหตุว่าทำไมผมถึงแต่งตัวละครเป็นพระเยซู ศักดิ์สิทธิ์ไงมันมันก็เหมือนคนเวลาเขาแต่งเป็นชุดพระมันศักดิ์สิทธิ์ไง
เปิดเจอดู
อ๋อ โอเคอ่ะครับ ไปพี่ไปปาร์ตี้ปาร์ตี้โหงานปาร์ตี้นี้ไม่มีใครมาเลย อันตรายพี่เข้าเข้าไปดิผมเข้าผมเข้า ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยคำดาวคำดาวคำคำดาวคำดาว
เราระเบิดดิระเบิดอะไรกันเนี่ย
ระเบิดเหรอ เฮ้ยคุณครับระเบิดเหรอ ฮะชัดเจนระเบิดอยู่นี่ ระเบิดอยู่นี่ เฮ้ยไอสัตว์ไอ้ค่อยค่อยๆเปิดใช่ไหม
เราเราผิดไปหนึ่ง
สู้ๆพี่ พี่ประสบการณ์มากกว่าผมเว้ย
อ่าดีไปไง
อ่า
ดูดูดูประมาณนี้แหละเราก็ค่อยขายมันเลย
อ่า
Mission failed. We'll get them next time.
อ่ะเผื่อใครที่ดูอยู่เผื่อไม่รู้ว่าผมคือใครผมคือคนเดียวกับที่ไปว่าจ้างเขาโปรโมทเกมมาเนี่ยเลยฟังก็มือ
พี่ทำ watch this
ใช่ไหม
<laughs> โอ้โห มีคนมีคนปาร์ตี้อยู่พี่
เอ้ยบอบลงเว้ยคุณผู้หญิง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โห
อ่า
โอ้โห แปลว่าเขาฝึกมามากกว่าเราอย่างเงี้ย เอ้า คราวนี้ไม่ใช่พี่จัสตินบีเบอร์แล้ว อือหือจัสตินบีเบอร์กู น้อง น้องโปด้วยเนี่ย
เฮ้ยมันยิงปืนแล้วมันเฮ้ย โอเคโอเคตาตา
โอเค โอเค โอ้ยสัตว์มึงมาจากไหนวะโอ้โห โอ้ ผมกำลังเต้นเชียร์พี่นะเห็นไหมนะศพผมอะ
อ้าว ยังไง
อุ๊บ อุ๊บซี โอ้ยโทษทีครับ
เออตัดยิงใครเมื่อกี้อย่าบอกนะว่า
เขาแค่นอนพี่เขาบอกว่า come inside อ่ะ
ไอ้โอเคโอเคไปไปเขา
ไปไปไป come inside come inside
เชื่อแล้ว เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
ไป พี่ไปช่วยอะไรเดี๋ยวผมดูรอบๆเดี๋ยวแม่งเผื่อแม่งอาจจะแบบ spawn มาก็ได้ใครจะไปรู้
ได้ได้ได้ดูฮะ
มาแล้วน้องตามมาพี่มาพี่พาเอากลับบ้านผมเอาคนหนึ่งเดิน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 กลับบ้าน
ผมบาดเจ็บทั้งหมดขาสองข้างเลยซ้ายขวาตัวเจ็บเป็นสีเหลือง
เจ็บขาสองข้างเขายังวิ่งเร็วไอ้นี่วิ่งช้ากว่ากู
ร้อย
เรียบร้อยจบ
เย
จบสั้กทีหนึ่ง
โอ้ขาวขาวโอ้โอ้
เอาเอาเอา ผมรู้ผมรู้มันแสบตาครับแต่มันเป็นแบบนี้ทุกครั้งแต่คุณสามารถทำให้ตัวเองไม่เป็นแบบนี้อีกครั้งได้ผมแคร์พวกคุณนะครับและพวกเขาเนี่ยก็แคร์คุณมาเหมือนกันราคา สองพัน ผมเข้าใจมันแพงไปนิดหนึ่งแต่คุณซื้อไปเนี่ยคุณจะเข้าใจเลยว่าราคานี้แหละมันคุ้มที่สุดแล้วหรือไม่ก็ product อื่นที่เขาช่วยคุณให้คุณมีลอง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 เข้าไปดูครับเป็นคนที่ที่หล่อๆมันก็ไม่แปลกนะครับแต่ไม่เท่นี่สิแปลกนี่คือคนที่ยังไม่เคยใส่แว่น Ophtus ครับนี่คืออะไรนี่มันเหี้ยอะไรและนี่คือตอนที่ใส่แว่น Ophtus ครับก็เท่นิดหน่อยแกก็แต่ก็เท่เพราะว่ามันมีแว่นชีวิตคุณอาจจะดีไม่ดีผมไม่ทราบแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณจะไม่อยากตาบอดแน่ๆและผมรู้ว่าไม่มีใครอยากตาบอดหรอกครับซื้อๆเถอะครับมันดีมากๆและก็ทุกครั้งที่คุณจะซื้อเนี่ยลดหนึ่งร้อยบาทนะคุณก็ควรจะต้องใส่ชื่อผมเข้าไป R O B I K Y Robiky ขอบคุณครับที่ชมคลิปนี้แล้วถ้าเกิดว่าครั้งหน้าเราไม่เจอกันอีกก็สวัสดีตอนบ่าย ตอนเย็น และตอนค่ำด้วยครับ